แสงทองส่องโลกสว่างสวาย แสงธรรมส่องใจสดใสเบิกบาน
ธรรมะย้อนอดีต
สัตว์โลก ทุกข์ยาก ลำบากเหลือ ที่เพาะเชื้อไฟเย็น ให้เห็นทั่ว และมนุษย์ จุดนิยามความเกรงกลัว โลกจึงมั่ว บทนิยามความอลเวง แต่โลกหนึ่งซึ่งอบอุ่น ใบบุญแผ่ สุขเที่ยงแท้เพราะสังคม ไร้ข่มเหง ยกคุณธรรมล้ำค่า มาบรรเลง เป็นบทเพลงบทใหม่ ในวิญญา ร่มใบบุญร่มใหญ่ ร่มไพศาล ร่มสรานร่มอาวาส ร่มศาสนา จิตดื่มด่ำร่มธรรมะ พระศาสดา ความวุ่นวายจางหาย จากใจคน เขียวต้นไม้เย็นสายน้ำนำสปายะ ทุกขณะจิตสงบ พบกุศล อิสระภาพโอบเอื้อเหนือปวงชน ดวงกมล เผื่อแผ่แต่เมตตา ขณะที่โลกวุ่น ชุลมุนเหลือ ใบบุญเอื้อช่วยปกปัก เฝ้ารักษา จิตสางโศก พบธรรมพระสัมมา ดวงวิญญาร่มเย็น นับเป็นบุญ วังเวง เง่งงัง ระฆังขาน ก้องกังวานทั่วแคว้นแดนไหนไหน แดนพิสุทธิ์ พุทธธรรม อาอำไพ แดนยิ่งใหญ่ โอบเอื้อเกื้อร่มบุญ ความสงบ พบได้ที่ในวัด ความสงัด พบในธรรม คอยนำหนุน ความวิเวก พบที่ใจ ละไมละมุน ทั้งอบอุ่น ทั้งอิ่มเอม ทั้งเปรมปรี
เจริญสุขท่านสาธุชนผู้ชมในรายการวันนี้อาตมาก็ได้มีโอกาสได้มาปรารภธรรมะเช่นเคยกับท่านผู้ชม การฟังบรรยายธรรม ญาติโยมก็ฟังกันมา ธรรมะที่จะเป็นประโยชน์กับญาติโยมส่วนมากก็เป็นธรรมะแนวการปฏิบัติ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ คนที่สนใจในวิธีการปฏิบัตินั้นมีมาก ไม่ใช่เฉพาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เสียแล้ว แม้แต่เด็กๆอายุเพียงเจ็ดแปดขวบสิบกว่าขวบ หนุ่มๆสาวๆก็รู้สึกว่าตื่นตัวตื่นใจในเรื่องวิธีการทำสมาธิ จากการที่ สำรวจดูแล้วก็ จากบรรดาญาติโยมที่ได้ชมรายการได้มาปรารภกันบ่อยๆทางโทรศัพท์บ้าง และทางมาพบด้วยตัวเองบ้าง ก็บอกว่า ชมรายการธรรมะสว่างใจแล้วก็ได้นั่งสมาธิมุมสงบ ได้รับความรู้สึกที่ดีแล้วก็ชอบธรรมบางคนก็บอกว่าไม่เคย รายการมุมสงบนี้ช่วยทำให้ตนเองเกิดความรู้ ความสงบขึ้นได้ แต่ระยะเวลามันน้อยเหลือเกิน อยากได้เวลาระยะ ยาวๆ แต่ก็ไม่เป็นไร การปฏิบัติ ถึงจะระยะสั้นระยะยาวก็เป็นพื้นฐานทางด้านจิตใจ เมื่อเรารู้แล้วเราก็ นำเอาไปทำ นำเอาไปปฏิบัติ ยามที่เรามีเวลาว่างหรือว่าก่อนนอนหรือตื่นนอน ก็จะได้ประโยชน์อย่างมาก การปฏิบัตินี้ไม่เลือกสถานที่ ไม่มีอาการิโกไม่ประกอบด้วยการ จะยืนก็ภาวนาได้จะนั่งก็ภาวนาได้จะนอนก็ภาวนาได้จะกินก็ภาวนาได้ คิดนึกอะไรก็ทำได้ ไม่ไม่ใช่ว่า จะต้อง ไปนั่งเป็นพิธีกรรม ต่อหน้าพระอย่างเดียว เราอยู่ที่ทำงานหรืออยู่ที่ทำงานเราจะนั่ง สมาธิ อยู่ท่าใดก็ได้เพียงให้เรารู้จักทำใจให้สงบ จะนั่งห้อยเท้า หรือจะนั่งพับเพียบขัดสมาธิ ได้ทุกอย่าง การทำสมาธิจึงไม่มีขีดกั้น ทำให้ใจสบายได้เมื่อนั้นแหละคือสมาธิ การภาวนาพุทโธเนี่ย เรายังภาวนาอยู่ยังไม่ลืมภาวนาเนี่ยเรายังถือว่าเราสงบอยู่ เราภาวนาอะไรก็ภาวนาอยู่นะ เราจะภาวนาพุทโธ พองหนอยุบหนอ สัมมาอรหังหรือยกเป็นรูปรู้เป็นนาม อะไรก็ได้แต่เราให้รู้เรื่องของของใจเรา ให้รู้เรื่องของความสงบ ถ้าเรายังภาวนาอยู่นั่นยังสงบอยู่ แต่ถ้าเราลืมภาวนาไปคิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้นั่นไม่สงบ ฉะนั้น ผู้ภาวนาเนี่ยอย่าท้อถอย ถ้าเรายังมีบริกรรมภาวนายังมีความรู้สึกว่าพุทลมเข้าโทลมออกภาวนาอยู่เรื่อยๆถือใจจะคิดนึกอะไรก็ถือว่ายังสงบอยู่ แต่ที่ขาดภาวนานั่นคือลืมภาวนานั่นคือไม่สงบแล้ว แต่ถ้าเราภาวนาไปนะเข้านะเข้าจนจิตนั้นละเอียดจนลมหายใจเข้า รู้ชัดลมหายใจออกรู้ชัด ลมหายใจเข้าอย่างใดรู้ชัดลมหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ชัด ไอ้การรู้ลมอย่างนั้นเนี่ยจะทำให้เราเราเกิดสมาธิมากขึ้น เกิดความ เกิดสมาธิไม่คิดนึกอะไร ภาวนาภาวนาก็ติดอยู่เป็นอารมณ์แล้วไม่คิดนึกอะไรจิตนั้นเป็นดวงเดียว จิตเป็นสมาธิจิตตั้งมั่นเป็นดวงเดียวนั่นเขาเรียกว่าจิตเป็นสมาธิ จิตเป็นสมาธิแล้วนั่น ถือจะบริกรรมหรือไม่บริกรรมแต่ว่าจิตนั้นรวมเป็นหนึ่งนั่นเรียกว่าจิตเป็นสมาธิ แต่ถ้าเบื้องต้นเราภาวนานั้นมันจะต้องสงบบ้างไม่สงบบ้าง แต่อย่าทิ้งบริกรรมภาวนา แต่ไปนานๆนะเข้านะเข้ามันก็จะสงบเองเรียกว่าสมาธิตั้งใจมั่น ภาวนาไปนะเข้านะเข้าจิตมันก็รู้เองรู้เองเห็นเองรู้กายภายในรู้กายภายนอกรู้จิตภายในรู้จิตภายนอก รู้สุขทุกเวทนาภายในสุขในใจทุกข์ในใจ บางทีทุกข์เราเร่าร้อนเร่าร้อนเพราะความคิดนึกแล้วก็ภาวนา จึงเกิดความสบายใจ จิตนี่มันมีอาการของมันทุกอย่าง มันจะมีสุขมีทุกข์มีเดือดร้อน มันมีสารพัดที่มันจะมี ท่านผู้ชมพยายามโน้มน้าวจิตใจของเราให้เข้าถึงธรรมะให้ได้ ชีวิตนี้อย่าให้มันตายเปล่า อย่าให้มันเสียเวลาที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะพุทธศาสนาควรกล่อมเกลา จิตใจของเราให้มันโน้มน้าวไปในทางกุศล อย่าให้อกุศลครอบงำ พยายามพยายามปลูกฝัง ด้านจิตใจของเรานั้นให้เกิดบุญกุศล ให้รื่นเริงบันเทิงใจ เอาจิตใจของเรามาสร้างกุศลบารมีดีกว่า อย่าปล่อยให้มัน ช้าเนิ่นนาน คนเราไปรอกันถึงวันเจ็บวันตายแล้วบุญก็เข้าไม่ถึงใจ เราต้องทำตั้งแต่ร่างกายของเรายังดีอยู่อย่างนี้ มันจะช่วย เชิดชูจิตใจของเราให้สูงส่งได้ ปีนี้ การเข้าพรรษาญาติโยมก็ได้ถือศีลอุโบสถกันมาก มากกว่าทุกปี เรียกว่าเริ่มต้นถือกันเป็น วันพระก็นับเป็นพันคน วันธรรมดาก็หลายร้อยคน อุโบสถของวัดก็มีทั้ง ทั้งวันพระ แล้วก็มีทั้งวันเสาร์ด้วย ในการว่าอาทิตย์หนึ่งพวกเราถืออุโบสถกันสองสองครั้ง ใครจะถือวันไหนก็ได้ จะถือวันเสาร์ก็ได้ ราชการ จะถือวันพระก็ได้ หรือคนหนึ่งจะถือสองครั้งก็ได้ ก็มีอยู่ ญาติโยมบางคนก็มาทั้งสองวัน การเข้ามาถือศีลถือธรรมนั้น เป็นทางแก้ทุกข์โดยตรง ปัญหาอะไรก็มาแก้กันตรง มาเข้าวัดมาหาความสงบ หรือสงบที่ใจเรา หรือสงบที่บ้านเราก็ได้ แต่ขอให้เรารู้จักคำว่าสงบก็แล้วกัน ให้รู้จักคำว่าหยุด ให้รู้จักคำว่านิ่ง ให้รู้จักคำว่าพอ การที่เรามารู้เรื่องใจของเรานั้นเป็นการแก้ปัญหาหัวใจ ธรรมะเนี่ยดีที่สุด แต่คนเราไม่ได้เอามาใช้แก้ปัญหาตัวเอง และแก้ปัญหาครอบครัว และแก้ปัญหาสังคมเอง ธรรมะคำสั่งสอนยังเป็นธรรมที่อนุเคราะห์บุคคลให้เกิดความสุขสงบอย่างแท้จริง ปีนี้เข้าพรรษาญาติโยมก็ได้ทำกุศลความดีกัน ออกพรรษาจะทำอะไรกัน ออกพรรษาเราก็ออกแต่แต่สมมุติเท่านั้น พระท่านก็ออกพรรษาแต่ว่า ศีลธรรมเราไม่ได้ออกไปด้วย ศีลธรรมเรายังอยู่ในใจ ศีลธรรมยังมีอยู่ในใจเรา เลิกสุราได้เราก็ยังเลิกอยู่ตลอดไป เราเลิกบุหรี่ได้เราก็ยังเลิกอยู่ตลอดไป เราเลิก เลิกเล่นการพนันได้เราก็เลิกตลอดไป เราก็ไม่สิ้นเปลืองอะไรมีแต่กำไร มีแต่ผลประโยชน์ในใจในตัวเรา ฉะนั้นทำความดีนี่ อย่าท้อถอย ออกพรรษานั้นออกแต่เพียงพรรษา แต่ใจญาติโยมนั้นไม่ได้ออกไปด้วยยังงกวน หรือว่ายังหาที่พึ่งทางใจยัง ยังไม่ออกจากกุศลธรรม ออกแต่บาปอย่างเดียวให้บาปมันออกไปจากใจความโลภโกรธหลงให้ออกไปจากใจ แต่ว่าจิตใจของเรายังตั้งมั่นอยู่ในศีลทานภาวนาไม่ไม่ออกจากศีลทานภาวนา เราอย่าให้ศีลทานภาวนาออกจากใจเรา ถ้าออกแล้วเป็นคนเลวถ้าออกแล้วเป็นคนชั่วถ้าออกแล้วเป็นคนไร้ศีลธรรม ถ้าออกแล้วเป็นคนที่ หาที่พึ่งทางใจไม่ได้ ฉะนั้นญาติโยมพยายาม อย่าออก จาก ธรรมะ พรรษานี้ เราทำความดีแล้วออกพรรษานั้นอีกเก้าเดือน สามเดือนเราอดเหล้าได้อดบุหรี่ได้อดการพนันได้อีกเก้าเดือนเราก็ควรอดได้ พอเก้าเดือนนั้นเป็นกำไรอย่างยาวนานเหลือเกิน ทำความดีสามเดือนทำความชั่วเก้าเดือนไม่คุ้มกัน ต้องทำความดี เก้าเดือนทำความชั่วเพียงสามเดือนก็ยังพอคุ้มกัน แต่ถ้าเราทำทั้งความดี ทั้งสามเดือน แล้วก็ทั้งเก้าเดือน ก็เรียกว่ากำไรทั้งหมดไม่ไม่มีการขาดทุน ฉะนั้นเรื่องเรื่องความดีของเรานั้นเราควร ทำของเราไว้ให้เกิดประโยชน์กับเรา ความดีสามเดือน อีกเก้าเดือนเราก็จะทิ้งไว้ทำไม ฉะนั้นเรื่องอย่างนี้เราควร รักษาของเราไว้ ญาติโยมออกพรรษานี้เราก็มีการกฐิน มีการ มีกำหนดกฐิน กฐินนี้ก็มีเวลาเพียงหนึ่งเดือน ออกพรรษาแล้วพระภิกษุที่จำพรรษาเนี่ยห้าองค์ขึ้นไปเนี่ย จะมีโอกาสได้กฐิน จะมีโอกาสได้มีอานิสงส์รับกฐิน แต่ถ้าหากพระภิกษุมีแค่สามองค์สององค์สี่องค์นั้นไม่มีโอกาสรับกฐิน ฉะนั้นกฐินเนี่ย เราจะไปทอดที่ไหนก็สุดแล้วแต่แต่เราก็ต้องเลือกว่าให้มีพระครบห้าองค์ขึ้นไป อย่าไปทอดกฐินที่ไม่มีพระครบเพราะจะทำให้เป็นกฐินเดาะหรือว่าเป็นไม่เป็นองค์กฐิน ทอดกฐินไม่กฐินไม่ขึ้น กฐินไม่ไม่สำเร็จ กฐินกฐินที่จะทอดให้เป็นองค์กฐินได้ในญาติโยมต้องเข้าใจนะออกพรรษาไปแล้วเนี่ย จากวันออกพรรษาไปแล้วมีอานิสงส์กฐินหนึ่งเดือน เราจะทอดได้ แต่ต้องมีพระที่วัดนั้นจำพรรษาครบห้าองค์ตลอด สามเดือน แล้วก็ไม่ยืมพระที่อื่นมาทอด อย่าไปยืมพระที่อื่นมาทอดนะ ถ้าก็ยืมพระที่อื่นมาทอดเนี่ย ก็ถือว่าไม่เป็นกฐิน กฐินจะต้องมีหลักสามัคคีซึ่งมีพระอยู่ประจำพรรษาถึงห้าองค์ กฐินตกค้างก็คือกฐินไม่มีใครทอด จนสิ้นสุดการกฐินวันนั้น สิ้นสุดเรียกว่ากลางเดือนสิบสองเรียกว่าหมดการกฐิน กฐินตกค้างแปลว่าไม่มีใครทอดเลย เราก็ไปทอดวันสุดท้ายให้กับวัดนั้น ซึ่งจะได้สำหรับคนอยู่ใกล้วัดหรือคนที่รู้จักวัด แต่ต้องไม่มีใครจองไว้ก่อนเลย จึงเรียกว่าตกค้าง กฐินไม่มีใครสนใจ กฐินห่างไกลจาก สังคม กฐินไม่มีใคร ใครทอด อันนั้นเราจึงจะมีอานิสงส์ เราจะทอดวันนั้น ไอ้กฐินตกค้างแต่จองกันไว้ตั้งแต่ต้นเดือนหรือกลางเดือนอย่างนี้ แล้วบอกว่ากฐินตกค้างไม่ใช่ พระพุทธเจ้าไม่มีกฐินตกค้างแบบนั้น ไอ้เรื่องการทำบุญสุนทานนั้นเราควรทำให้ถูกต้อง อย่าทำแบบงมงาย อย่าทำแบบสิ้นเปลือง การทอดกฐินจริงๆนั้น กฐินจริงๆนั้น มีผ้าเพียงสามผืน ญาติโยมต้องเข้าใจ เป็นผ้าขาวก็ได้ สมัยพุทธกาลเป็นผ้าขาว พระภิกษุแสวงหาและมาตัดเย็บย้อมให้เสร็จภายในวันนั้น จะเป็นผ้าขาวพื้นใดพื้นหนึ่ง เอามาทำสบงก็ได้ เอามาทำจีวรก็ได้ เอามาทำสังฆติก็ได้ กฐินนั้น มีเพียงผ้าเพียงผืนเดียว อานิสงส์ไม่ใช่มีเงินมีทอง คนไม่มีเงินไม่มีทองก็ทอดกฐินได้ กฐินมีผ้าเพียงผืนเดียว เราจะกรานสบงก่อนก็ได้ จะกรานจีวรก็ได้ จะกรานสังฆติก็ได้ มีเพียงสบงตัวเดียวก็ทอดกฐินได้ มีอานิสงส์เท่ากัน มีอานิสงส์มากมาย กฐินนี่หมายถึงว่าพระภิกษุ ท่าน เดือดร้อนผ้า ผ้าเก่าที่ใช้มานาน คือพระภิกษุที่สมควรที่จะรับผ้า ก็เอามายติอุปโลกกันว่าองค์ใดจะเป็นผู้รับผ้าพระกฐิน ใช้ผ้าเพียง ผืนเดียวแล้วก็ตัดเย็บย้อมให้เสร็จภายในวันนั้น สมัยก่อนย้อมด้วยเย็บด้วย ก็ต้องใช้เวลาเป็นวันเป็นคืน พอตัดเย็บย้อมเสร็จภายในวันนั้นก็จึงกรานเรียกว่ามีอานิสงส์กฐิน บางองค์ไม่มีความสามารถจะตัดจีวรก็ใช้สบงตัด บางองค์ก็ตัดจีวรไม่มีความสามารถจะตัดสังฆติก็ใช้จีวรตัด แล้วก็เย็บย้อมแล้วก็กราน เป็นผ้าพระกฐินเป็นผ้ากฐิน เป็นผ้ากฐินนี่ ก็ต้องแสวงหาให้ได้มาวันให้ได้มาครบวันนั้นตัดเย็บย้อมให้เสร็จวันนั้น เราจะหามาจะกี่วันก็สุดแล้วแต่แต่แต่ว่าวันที่เราจะจะทำอุปโลกตัดเย็บย้อมนั้นต้องให้เสร็จวันนั้น อันนี้เรื่องของกฐิน ดังนั้นกฐินจึงมีหลักการที่ว่า พระภิกษุที่ควรจะรับได้นั้นจะต้องมีพระครบห้าองค์ขึ้นไป ถ้าสี่องค์ถือว่ากฐินไม่ไม่ได้กฐินเดาะ อันนี้ญาติโยมพระที่จำพรรษา ก็จะมีอานิสงส์ได้กฐินก็ ต้องจำอยู่ด้วยกันห้าองค์ ฉะนั้นจึงว่าการเราได้มาทำบุญกับพระได้มา ตั้งสัจจะที่เราจะถือศีล เข้าพรรษา ออกพรรษานี่เราก็ มีโอกาสที่จะได้แสวงบุญได้อีกหลายๆอย่าง มีการไปทอดกฐินตามวัดต่างๆ ก็จงเข้าใจอานิสงส์ของการทอดกฐิน เพราะกฐินนั้นไม่ได้จำกัดวงเงิน ถ้าวัดไหนมีการจำกัดวงเงิน วงเงินก็ถือว่านั่นไม่ใช่กฐิน กฐินจริงๆนั่นคือจำกัดเพียงว่าผ้า ผืนใดผืนหนึ่ง เอามาตัดเย็บย้อมให้เสร็จภายในวันนั้นแล้วก็จำกัดว่าพระภิกษุจะต้องมีถึงห้าองค์ขึ้นไป ถ้าไม่มีถึงห้าองค์ก็เป็นกฐินไม่ได้ อันนี้สำคัญกว่า เงินทองข้าวของไม่สำคัญสำคัญอยู่ผ้าว่าจะมีครบหรือไม่ มี มีครบสบงหรือเปล่า มีครบจีวรหรือเปล่ามีครบได้สังฆติที่ ที่เย็บย้อมให้เสร็จภายในวันนั้นหรือเปล่า อันนี้สำคัญ พระภิกษุครบห้าองค์ไม่เคยยืมวัดอื่นนั่นแหละอานิสงส์กฐินจะเกิด การที่ญาติโยมพอจะรู้แล้วว่าการทำบุญนั้นเราจะต้องตามธรรมวินัยทำให้มันถูกต้อง จะทำแบบงมงายตามกันนั้นก็เป็นประเพณี ก็ไม่ได้อานิสงส์ไม่ได้ผลบุญเท่าที่ควร ฉะนั้นการทำบุญเราจะต้องพยายามเน้นหนักให้ถูกต้อง จะทอดกฐินทิ้งจะทำบุญทิ้งก็ต้องให้มันถูกองค์กฐิน บางคนนี้กฐินตกค้างจองเอาไว้ต้องเป็นเดือนบอกกฐินตกค้างที่จริงไม่ตกค้างหรอก กฐินจะตกค้างได้อย่างไร เพียงผ้าสบงผืนเดียวก็ทอดได้ ไอ้ที่ตกค้างนั่นคือต้องการเงินเท่านั้นเองอยากจะได้เงินมากๆเลยตกค้าง แต่ถ้ามีผ้าขาวเพียงผืนเดียวนะ ทั่วประเทศไทยนี้ยากดีมีจนก็ทอดได้ เรื่องจะทอดไม่ได้ไม่มีหรอก ฉะนั้นเรื่องเรื่องอานิสงส์กฐินจึงเป็นอย่างนั้น การที่เรา เราจะทอดกฐินเราก็ต้องดูว่าวัดไหน มีพระหรือไม่มีพระครบหรือไม่ แล้วก็ ท่านขาดเหลืออะไรอันนั้นก็เป็นเรื่องของของที่เราจะศรัทธา อันนี้แหละที่เราเข้าพรรษากันมาก็ ออกพรรษาก็จะมีอานิสงส์กฐิน ญาติโยมก็จะมีโอกาสได้แสวงบุญกัน แล้วก็การออกพรรษาก็จะได้ออกจากบุญ ให้จิตใจของเราอยู่ในศีลธรรม ให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีแล้วก็ศึกษาประพฤติปฏิบัติ ในรายการนี้ก็ ทำเพื่อให้เกิดประโยชน์กับ สังคม เพื่อให้ทุกคนได้ไม่เคยนั่งสมาธิ ไม่เคยรู้เรื่องสมาธิ ก็จะได้มาฝึกมาทำกัน สมาธิเนี่ยมันจะแก้ปัญหาหัวใจได้ กินไม่ได้นอนไม่หลับ คนเจ้าอารมณ์ คน มีความฟุ้งซ่านมาก วุ่นวายใจมากเร่าร้อนมาก ถ้ามานั่งแล้วสงบได้ปัญหาก็จบกัน ฉะนั้นจึงว่า ต้องการชักชวนให้ญาติโยมเนี่ยมาฝึกสมาธิกันมากๆโลกนี้จะได้ร่มเย็นสังคมนี้จะได้เป็นสุข จิตใจทุกคนจะได้ดับความร้อน ปัญหาความตึงเครียด และจะได้อยู่สังคมในแง่ดี สังคมจะได้อยู่เย็นเป็นสุข คนเราถ้าได้อบรมศีลธรรมเราพูดก็รู้เรื่อง คนที่ไม่ได้อบรมแล้วจิตใจมันวุ่นวายพูดกันไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นธรรมะจึงเป็นเป็นธรรมะที่อบรม จิตใจคนให้ดีขึ้น คนเราถ้าขาดธรรมะแล้วไม่ได้อบรมจิตใจมันก็หยาบ มันก็นึกแต่เรื่องที่ไม่ดี วันนี้ก็คงจะสมควรแก่เวลา ก็ให้ญาติโยมที่ชมรายการจงมีความสุขความเจริญมีความสมหวัง มีธรรมะปฏิบัติอยู่ในดวงใจของญาติโยม มีความสุข ตลอด ชีวิตที่เราได้บำเพ็ญความดีของเรา